พี่น้องปลาบูพี่น้องตัวใหญ่ น่าจะอยู่ครับ สวยๆอยู่นะโอ้พี่น้องอยู่ครับผม นี่ครับ อืม นี่พี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับผมสวยงาม ปลาบูนะครับ ปลาบูเป็นปลาที่ เนื้ออร่อยที่สุดนะครับผม นะครับนึ่งผมชอบนึ่งครับ ปลาช่อนเล็กนะครับไม่รู้จะโดนหรือเปล่าครับผม โอ้โดนพี่น้อง โดนครับผม โอ้ ติด ผักบุ้งนะครับ นี่พี่น้อง เอา นี่พี่น้อง ปลาบูกับปลาช่อนน้อย อุ้ยสะบัดหลุดพอดีเลย พี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บกันครับผม